ถ้าอยู่ด้วยกันสองคนในหนึ่งวันอยากทำอะไรบ้าง
นอน หนูง่วงอะ
บุคลิกภาพอะไรในตัวฉันที่เธอคิดว่ามีเสน่ห์น่าดึงดูดมากที่สุด
น่ารัก
ถ้าตอนนี้ฉันเป็น อันหนึ่งเหรอ
อืม
มีอะไรอยากพูดกับฉันไหม
สวัสดี
ร้องไห้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ในซีนค่ะเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วมั้ง
ชีวิตขาดอะไรไม่ได้สามอย่าง
ของกินเตียงนอนหูฟัง
สิ่งที่เคยทำแล้วอายที่สุดคืออะไร
เข้าห้องน้ำแต่ไม่ได้ล็อกประตูแล้วพี่ฝ้ายเปิดเข้ามา
พูดทำไม
ก็มันอายค่ะ
มัน ตอนเนี้ยอายกว่าแล้ว นิยามความรัก เป็นยังไงบ้าง
เว้นระยะ
MBTI ของเธอคือ
INFJ
มีวิธีออกกำลังกายยังไง
ไม่ออกค่ะ
ถ้าให้พี่กลายเป็นสัตว์ได้หนึ่งอย่างให้พี่เป็นสัตว์อะไร
ทูเจกระต่าย
อ่า
เพราะว่า หนูชอบกระต่าย
โอเค